เรามาดูแบบฝึกหัด สิบเอ็ดจุดห้า กันนะคะ การคาดคะเนความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ คาดคะเนแล้วก็วัดจริงนะคะ มาเริ่มกันที่รูปแรกนะคะ คาดคะเนยางลบยาวนะคะ ตรงนี้เป็นหนึ่งนะคะ เราก็จะคาดคะเนเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เราจะคาดคะเนเป็น หก นะคะ ทีนี้เราก็จะทำการวัดจริงนะคะ อ่า ก็จะได้เท่ากับ หก นะคะ ต่อไปเรามาดูรูปที่สองนะคะ เป็นไม้ไอติมนะคะ เราก็จะคาดคะเนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เราคาดคะเนเป็น สิบ เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการวัดจริงนะคะ ก็จะได้เท่ากับ นี่นะคะ เก้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเรามาดูส้อมนะคะ เราก็จะคาดคะเนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็คาดคะเนเป็น แปด เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการวัดจริงนะคะ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ อ่ะ รูปต่อไปนะคะ รูปนี้เราก็จะคาดคะเนเป็นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ คาดคะเนเป็น สี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ทำการวัดจริงนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกันนะคะ การคาดคะเนแล้วก็วัดจริงนะคะ ทีนี้จะเป็นส่วนสูงนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะนี่นะคะ อ่ะ รูปแรกนะคะ ตรงนี้เราก็จะคาดคะเนเป็น นี้หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็จะคาดคะเนเป็นสูง เจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะทำการวัดจริงนะคะนี่ก็จะได้ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ สูง เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ต่อไปรูปที่สองนะคะ เราก็จะคาดคะเนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ คาดคะเนเป็น หก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะทำการวัดจริงนะคะ ก็จะได้ นี่นะคะ หกเซนติเมตรนะคะ อ่ะวัดจริงสูงหกเซนติเมตรนะคะ ต่อไปมาดูรูป ที่สามนะคะ คาดคะเนกระป๋องนะคะเราก็จะคาดคะเนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สูงสี่เซนติเมตรนะคะทีนี้เราก็จะทำการวัดจริงนะคะ อ่า ก็จะได้เท่ากับ สี่เซนติเมตรนะคะ ต่อไป มาดูยาหม่องนะคะเราก็จะคาดคะเนเป็นหนึ่ง สอง สองเซนติเมตรนะคะแล้วเราก็ทำการ วัดจริงนะคะ ก็จะได้ สองเซนติเมตรนะคะ